สวัสดีครับ เรียกหนูว่าไอ้จ๊าบตรงนี้มีแต่คนเท่ๆ มีแต่คนเฟี้ยวๆ มีแต่คนจับจ๊าบแล้วพี่จะยังไงดีคะ ถ้าหนูอยากจะเลี้ยงยีราฟเคยเลี้ยงแมวแล้วมันไม่เท่อะไม่ใช่หนูมันไม่ใช่จ๊าบ จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งุ้งงิ้งงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กปองแปงกินจุ๊บกินจิกจุกจิกจอมแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าตัวหนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้าหน้าฮาถ้ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจักอ่ะม่วนแท้ม่วนนี่มันม่วนแท้ครับจ๊าบจ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงต้องไม่ตอแตอ้าวจ๊าบจ๊าบของแท้ It's no okay พอได้จะแม้จะให้หนูร้องให้หนูเต้นให้หนูเล่นอะไรก็ได้จะเรียกหนูน้องเรียกหนูพี่เรียกคนดีอย่างเงี้ยก็ได้หน้าหนูมันก็อาจจะมึนแต่ขอโทษทีหนูไม่หน่อมแนมบางวันมันก็อาจจะซึมแต่อยากให้รู้ว่าหนูของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้ไม่ใช่จ๊าบตัวปลอมหนูจ๊าบของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงตัวมาจากของแท้จะไม่งุ้งงิ้งงองแงงงอแงถ่ายรูปฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกองแกงน่ารักดุกดิกปุ๊กปิ๊กปองแปงกินจุ๊บกินจิกจุกจิกจอมแจงเอ็นดูหนูหน่อยถ้าตัวหนูน่ารักถ้าเป็นภาษาเหนือก็ไอ้เต้าหน้าฮาถ้ารักจริงๆก็ต้องลิงจักจักอ่ะม่วนแท้ม่วนนี่มันม่วนแท้ครับจ๊าบจ๊าบของแท้จ๊าบตัวจริงต้องไม่ตอแตอ้าวจ๊าบจ๊าบของแท้ It's no okay พอได้จะแม้
เย้ เชื่อแล้วว่าจ๊าบของแท้เพราะว่าเขาใส่เสื้อเป็นชื่อเพลงเลย
แท้จริงๆเพลงนี้เลยเด็ก
อันนี้คือ train โดยครูอ้นนะคะครูบุมมีจะสัมภาษณ์
ๆ ค่ะ
อยากจะสัมภาษณ์น้อง
เล็กๆน้อย
ชาหอม ชาหอมอยู่ไหนลูกอ๋ออยู่ฝั่งครัววาพอดี
ๆอ๋ออยู่ฝั่งนี้พอดี
โอเค
ค่ะ ได้ข่าวว่า
ได้ คลิปนี้
ลง YouTube เนาะปังไหม ปังมาก ปังมากตอนนี้ยอดวิวเท่าไหร่แล้วลูก
4,800,000เกือบ5 ล้านแล้วค่ะ
โอ้โห
5 ล้านคุณบูมี่
คือเราเต้นกันจนจ๊าบขนาดนี้เลยเหรอลูก โอ้โห สุดยอดมากๆคือ
inner เราก็เป็นไวรัลเหมือนกัน
เราซ้อมแต่แบบจ๊าบ
จ้าบจ้าบ
อย่างนี้เลยเหรอลูก ทั้งวันเลยเหรอลูก
ใช่ไหมลูก
โอ้แต่เด็กเด็กๆหัวเราะโอเค
อ่ะให้ชาหอมลูกลองเชิญชวนเนี่ยพี่ๆน้องๆแถวเนี้ยเอออยากเป็นไวรัลเหมือนเราบ้างทำยังไงดีคะ
ค่ะ
ก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่อยากเรียนเต้นแต่ว่ายังไม่มีพื้นฐานการเต้นก็สามารถมาเรียนคลาส basic กับพวกเราได้ หรือว่าถ้าอยากเรียนเป็นคู่หรือว่าอยากเรียนเดี่ยวก็มีคลาส private ให้ลงเหมือนกันค่ะ
ที่ไหนคะ ที่ไหนคะ
ที่ Inner ค่ะ
ที่ The Inner
สตูดิโอ
Studio โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณเด็กๆมากค่ะ
ขอบคุณเด็กๆมากเก่งมากเลยค่ะ
เก่งมากเลยลูก ชอบมากเลยอ่ะ
เนาะ
เสื้อแบบจ๊าบของแท้
จ้าบของจริง
ลงฝั่งนี้ได้เลยนะคะฝั่งขวาได้เลย
ได้ค่ะลูก ค่ะ
เสื้อดูใส่สบาย
ใส่สบาย
ใส่ปุ๊บก็เดินจ๊าบเลย
เราเด่นเลย
เด่นเลย
เนาะ